สวัสดีค่ะ เอ Surapa Channel มาพบกับทุกท่านเช่นเดิมนะคะ ตอนนี้แดดกำลังจ้า เอก็จะพาทุกท่านมาดูกับพืชชนิดหนึ่งที่เป็นไม้ประดับนะคะ เอได้มาใหม่ๆหมาดๆจากน้องที่น่ารักนะคะ บ้านเกิดอยู่ที่ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ มาบรรจุที่นี่แล้วสอนที่โรงเรียนสังขะนะคะ น้องเป็นคนที่รักการปลูกต้นไม้ประดับมากนะคะ พืชไม้ประดับตัวไหนก็ตามน้องจะรักมาก เอเห็นน้องโพสต์ในเฟซนะคะ ก็คือน้องกุลจิลาชุมด้วงนะคะ หรือครูเสนั่นเอง พืชที่เอได้มานี้เรียกว่า ริบบิ้นชาลีค่ะ วิธีการปลูกนะคะ ก็ปลูกด้วยข้อนะคะ ก็ปักชำได้เลย ลักษณะของริบบิ้นชาลีนะคะ จะมีสีเขียวผสมกับอมม่วงออกชมพูเหมือนกับริบบิ้นสีชมพูนี่แหละค่ะ ตัวนี้มีสีเขียวเยอะเนื่องจากว่าเอไม่ได้เอาออกแดดนะคะ วิธีการปลูกก็คือปักชำไว้ เป็นระยะเวลา สามถึงสี่ วันต้องปลูกไว้ในร่มนะคะ รดน้ำทุกวันห้ามเอาออกแดดเด็ดขาดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ ที่น้องเสเอาริบบิ้นชาลีมาให้เอก็เลยเอาออกแดดนะคะ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นสีม่วงออกเรื่อๆนะคะ ออกเรื่อๆชมพูตรงบริเวณข้อเห็นไหมคะ อันนี้คือสวยงามมาก ตอนนี้นำริบบิ้นชาลีมาออกแดดค่ะ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ฟังได้ชมไปกับเอด้วย แดดก็กำลังเข้มดีค่ะ สี่กระถางนี้นะคะ กะว่าจะปลูกให้ได้เหมือนน้องเลยนะคะ ต้นฉบับของน้องนี่คือสวยมากนะคะ เป็นกระถางใหญ่มาก แต่นี้เป็นกระถางที่ผ่านการขยายนะคะ อันนี้เป็น อันนี้ก็สีม่วงชัดเจนนะคะ ม่วงออกชมพู ชึบ ก็ถ้าเกิดอยากให้มีสีชมพูเยอะๆ เราก็นำมาตากแดดสม่ำเสมอทุกวัน ขึ้นกับการเป็นออกสีชมพูนะคะ จะขึ้นกับปริมาณแสงแดดที่ได้รับ ถ้าเกิดว่าได้รับแสงแดดเยอะก็จะออกสีชมพูเยอะค่ะ แต่อันนี้เพิ่งขยายพันธุ์ก็เลยเพิ่งนำออกมาปลูก ก็สวยงามดีค่ะ รดน้ำเช้าเย็นค่ะ เห็นไหมคะ สีกระถางของเอนี่ก็คือจะดูแลเป็นอย่างดีนะคะ คนให้ ก็น่ารัก คนรับก็พยายามที่จะดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็ปลูกให้สวยงามเหมือนคนที่เขาตั้งใจให้มานะคะ นี่เป็น สีออกชมพู การปลูกก็ตัดข้อปลูกได้เลยนะคะแล้วก็ปักชำเสียบรากวิธีการปลูกก็โรยด้วยแกลบดำก่อนแล้วก็ใส่ใยมะพร้าวกลบด้วยดินนะคะแล้วก็ปักชำได้เลยค่ะ สวยงามอย่างที่เห็นค่ะนี่นะคะ ด้านบนก็สีเขียวชัดเจนนะคะ ถึงเวลาไอ้ก็เอาออกแดดนะคะตามที่น้องผู้เชี่ยวชาญเขาได้เลี้ยงไว้แล้วนะคะน้องเสนี่เยอะมากนะคะมีเป็นโรงเรือนนะคะเช้ามาเราก็จะทำให้เราแบบสดชื่นแจ่มใสนะคะอยู่กับ พืชไม้ประดับแบบนี้แล้วก็คอยดูแลเขาเป็นอย่างดีนะคะเขาก็จะเริญเติบโตงอกงาม ออกมาเป็นริบบิ้นชาลีสวยๆให้เราเห็นแบบนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเอจะอัปเดตให้ดูบ่อยๆนะคะว่าน้องริบบิ้นชาลีของเอจะสวยงามแค่ไหนนะคะหลังจากผ่านไป วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าค่ะ สี่กระถางนี้หวังว่าจะรอดทุกกระถางนะคะ สุดท้ายนี้เอก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอที่ช่องสุรภาชาแนลด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ